เสียครับ เหลืองได้แต้มสามสอง เสียครับ เปลี่ยนเสิร์ฟน้ำเงินได้แต้ม สามสาม โอ้ย เหลืองได้แต้มเป็นเสิร์ฟ สี่สาม ออกครับ เหลืองเสิร์ฟต่อห้าสาม เสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟ น้ำเงินได้แต้มสี่ครับ สี่ห้า เสียครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ หกสี่ เสียครับ ห้าหก ลง หก หกน้ำเงินเสิร์ฟต่อ เสียครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ เจ็ดหก เจ็ด น้ำเงินได้แต้มเจ็ดเจ็ด เหลือได้แต้มครับ แปดเจ็ด เสียครับ เปลี่ยนครับน้ำเงินเสิร์ฟ แปดแปด ดี เก้าแปด ออกครับ เป็นเสิร์ฟ เก้า เก้า สุดยอด น้ำเงินเสิร์ฟครับ สิบเก้า โอ้ย น้ำเงินเสิร์ฟต่อครับสิบเอ็ดเก้า เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สิบ สิบครับพี่เต้สิบ สิบสิบเอ็ด เสิร์ฟต่อครับ สีเหลืองเสิร์ฟครับสิบเอ็ดสิบเอ็ด ออกครับ สิบสองสิบเอ็ด เป็นเสิร์ฟครับ สีน้ำเงินเสิร์ฟ สิบสองสิบสอง เสิร์ฟเสิร์ฟครับสิบสามสิบสอง ดีครับ ดีครับ เป็นเสิร์ฟสิบสามสิบสาม เยี่ยว เป็นเสิร์ฟครับสิบสี่สิบสาม นิดเดียว
ตอนแรกดูว่า
ลูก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  ครับผมลูกครับ สิบห้าสิบสาม นิดเดียว สิบหกครับ สิบหกสิบสามเสิร์ฟต่อ ออกครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดสิบสาม ดีไหมดีครับ เป็นเสิร์ฟครับ สิบสี่สิบเจ็ด ดีครับ สิบห้าสิบเจ็ด ออกครับ สิบ สิบหกสิบเจ็ด ออกครับ เป็นเสิร์ฟ สิบแปด สิบหก ดีครับเป็นเสิร์ฟ สิบเจ็ดสิบแปด เปลี่ยนครับ สิบเก้าครับ สิบเก้าสิบเจ็ด ดี ยี่สิบ สิบเจ็ดแต้มเดียว ดีครับ ดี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 เยี่ยม สิบแปด ยี่สิบแต้มเดียว เกม ยี่สิบเอ็ดครับผม ศูนย์ศูนย์ สีน้ำเงินได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ หนึ่ง ศูนย์ เสียครับสีเหลืองได้แต้ม เปลี่ยนเสิร์ฟ หนึ่งหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เหี้ย สีน้ำเงินได้แต้มนะครับสองหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะ สามหนึ่ง สีเหลืองได้แต้ม เปลี่ยนเสิร์ฟครับสอง สาม อย่าไม่ได้ครับอย่าพูดคำหยาบนะครับเดี๋ยวโดนใบเหลืองครับ คุณพูดคำหยาบไม่ได้นะ อย่านะอย่านะ สองสาม
Artlist dot I O.
อุ้ยเชี่ยเชี่ย นี่ สีเหลืองได้แต้มสามสาม เสียแต้มครับเปลี่ยนเสิร์ฟ
Music licensing reimagined.
สี่สาม เหลืองได้แต้ม สี่สี่
Artlist dot I O.
เหลืองได้แต้ม เติมต่อครับห้า สี่ ออกครับ
Music licensing reimagined.
เหลืองได้แต้ม หกสี่ เสียครับเหลืองได้แต้ม เจ็ดสี่ เสียครับ น้ำเงินได้แต้มครับ เปลี่ยนเสิร์ฟห้า เจ็ดสิบเอ็ดสามแปด นี่แน่ ว้าว เหลืองได้แต้มครับเปลี่ยนเสิร์ฟแปด ห้า เสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับน้ำเงินได้แต้ม หก
อ๋อมีคนตีอยู่
เยี่ยม เหลืองได้แต้มครับเปลี่ยนเสิร์ฟเก้าหก
เนี่ยเหรอ อันนี้พี่ยีน พี่ยีนไม่ต้องเก็บค่าคอร์ด
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็แดงนู่นนะ
ขอแพ้สนามด้วยครับขอแพ้สนามด้วยครับ
เหลือคนเดียว
ขอแพ้สนามด้วยครับเป็นไงบ้างครับ
เออ
โดนไหนโดนไหนโดนไหน เอาเอาเอา เก็บต่อนะครับสิบหก ได้แต้มครับเสิร์ฟต่อ สิบเอ็ด หก เสียครับเปลี่ยนเสิร์ฟ สีน้ำเงินได้แต้มเจ็ด สิบเอ็ด เสียครับ เปลี่ยนเสิร์ฟลูกแบตคือลูกแบต อย่าอย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดังครับไม่เอาครับ สิบสองเจ็ด นี่แน่ เอาโอเคโอเค เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เปลี่ยนแล้วเหรอ นี่ครับ เหลือหนึ่งลูก อะไรอ่ะ แปดสิบสองครับ แปดสิบสองเปลี่ยนเสิร์ฟ ออกครับ สิบสามแปด สุดยอด เป็นเสิร์ฟครับเก้า เก้าสิบสาม เหลืองได้แต้ม สิบเก้า เอ้ยสิบสี่พี่ สิบสี่เก้า สิบสี่เก้า เราอยู่อย่างนี้ถูกแล้ว เสิร์ฟครับสิบสี่เก้า ได้แต้มครับ เสิร์ฟต่อครับ สิบห้าเก้าบอมแม่มา สี่ เอาดี โอ้ย ยอดครับ เสิร์ฟต่อครับสิบห้าสิบหกเก้าบอมแม่มา นี่ เป็นเสิร์ฟครับสิบ สิบหก เหลืองได้แต้มครับ สิบเจ็ด สิบ สุดยอด ยังจะมาอีก เงินได้แต้มสิบเอ็ดสิบเจ็ดบอมเสิร์ฟ
สวัสดีครับ
ออกครับ ออกครับ ออกใช่ไหมออกใช่ไหมออกครับเฮ้ยอย่าเถียง สิบแปด สิบเอ็ด ดีครับ สิบเก้า สิบเอ็ด สวยครับ สิบสอง สิบสอง สิบเก้า เปลี่ยนครับ ลูกสุดท้ายนะครับยี่สิบ สิบสอง เกมยี่สิบเอ็ด ต่อสิบสองนะครับสีเหลืองเป็นฝ่ายชนะไปสองต่อศูนย์เซตครับขอบคุณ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 ครับ ขอบคุณครับ